ดีค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มา update ล่าสุดของล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ที่ไปลุยลีกต่างประเทศในฤดูกาลของปี 2023 ถึง 2024 ดูกันเลยค่ะว่าใครเป็นใครอยู่ทีมไหนกันบ้าง อยู่ประเทศไหนกันบ้างนะคะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่ลีกเกาหลีดิวิชั่น 1 นะคะ มีนักกีฬาวอลเลย์บอลของไทย 3 คนที่ไปสังกัดอยู่ในทีมของเกาหลีนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มจากคนแรกกันเลย เริ่มที่คนแรกกันเลยนะคะ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตไปอยู่กับ IBK Altos นะคะ ส่วนคนที่ 2 มดวิภาวีสีทองไปสังกัดอยู่กับ Hyundai Capital Hillstate นะคะ จากปกติเป็นมือตบหัวเสานะคะ พอมาอยู่กับ Hyundai เนี่ยก็กลายเป็นมือรับไปซะงั้น ส่วนคนที่ 3 คือคนสุดท้ายที่อยู่ในลีกเกาหลีก็คือโมเมธนัชชาสุขสดตบหัวเสาอยู่ในทีม High Pass ถัดมาเราเริ่มกันที่ลีกในประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ เริ่มจากดิวิชั่น 1 ซึ่งอยู่กัน 6 คน คนแรกก็จะเป็นอัชราพรคงยศนะคะ สังกัดทีม NEC Red Rocket ค่ะ คนต่อมาที่อยู่ในทีมลีกญี่ปุ่นก็คือไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ สังกัดทีมโทเรแอโรส่วนคนที่ 3 ที่อยู่ในลีกญี่ปุ่นก็คือแนนทัดดาวนึกแจ้งอยู่กับฮิตาชิริวาเล่อันดับ 4 ในประเทศญี่ปุ่นก็คือเตยหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วอยู่กับโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีสอันดับที่ 5 ที่อยู่ในดิวิชั่น 1 ของญี่ปุ่นนะคะก็คือบีมพิชยากกรำอยู่กับคุโรเบะอควาแฟรี่นะคะ ส่วนคนที่ 6 ก็คือยุ้ยชิดพรกำลังมาก สังกัดทีมฮิซามิสึสปริงทีนี้ก็มาดูที่ดิวิชั่น 2 ซึ่งมีอยู่คนเดียวก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีโดยสังกัดอยู่กับวิกตอรีนาฮิเมจิสำหรับลีกญี่ปุ่นก็ครบกันไปหมดแล้วนะคะ ก็คือมี 6 คนที่ไปอยู่ในดิวิชั่น 1 ส่วนดิวิชั่น 2 มีคนเดียว ทีนี้เรามาต่อกันที่วอลเลย์บอลลีกอเมริกากันบ้าง มีคนเดียวนะคะก็คือซาร่านุสราต้อมคำมาถึงเป็นวอลเลย์บอลลีกของประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งมีนักตบสาวไทยไปอยู่สังกัดของทีมต่างๆกันอยู่ 4 คน เริ่มกันเลยค่ะ คือวุ้นทิชายาบุญเลิศ สังกัดอยู่กับทีมดึกซางฮานอย คนที่ 2 ที่อยู่ในลีกเวียดนามนะคะ ก็คือออนออนอุมาสิทธิรักษ์สังกัดอยู่ทีมแทงกวางหนิง ส่วนคนที่ 3 ก็คือใบเตยณัฐิมากุบแก้วอยู่กับทีมเซเลซิมโกไทปิน ส่วนคนที่ 4 ที่ได้ไปร่วมในลีกเวียดนามนี้เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ นั่นคือเหมียววัชริยานวลแจ่มค่ะ โดยจะไปสังกัดอยู่กับทีมบิงจุงทองเตียนเหรียญหลัก แล้วก็เห็นว่าตอนนี้เก็บตัวฝึกซ้อมกันที่ประเทศไทยนี่เองค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นการอัปเดตกันครบไปแล้วทั้งสิ้น 15 คนนะคะ ที่ออกไปในฤดูกาลนี้ปี 2023 ถึง 2024 ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ